แต่ก็มีเหตุการณ์เนี่ยทำให้บีบหัวใจอีกครั้งหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ
โอ้โหอันนี้หนักเลยฮะ
ตอน ตอนตอนหกเดือนตอนท้องได้
ตอนหก
ค่ะ
หกเดือนนะคะ
เดือน
ค่ะ
ตอนนั้นก็ปวดท้องเหมือนคล้ายๆอายุสามสิบสามสามสิบสาม
ตอนอายุเท่าไหร่ สามสาม
อืม
แล้วก็เหมือนกับ เอ่ออาหารเป็นพิษอะค่ะเหมือนบีบ
ค่ะ
ค่ะ
ลำไส้อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าพี่เป้พาไปหาหมอเธอไม่ไหวแล้วก็ไปตอนเช้า
อืม
ไอเราก็นึกว่าแบบกรดไหลย้อนธรรมดา
แล้วหนู
อืม
หนูก็อยู่โรงพยาบาลร้องอยู่ประมาณสามวันนะคะร้องคือมันปว้ดท้องทุก
โอ
ทั้งทั้งชั้นนะทั้งชั้นที่กุ๊กอยู่อ่ะมีแต่เสียงกุ๊กครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยฉีดยาฉีดยาแก้ปวดไปแล้วแบบให้ยาแรงไม่ได้เพราะว่ามีเด็กอยู่ในหก
จริงพี่แล้วมันร้องว่า
ใช่ๆ
เดือนใช่ไหม หมอก็พยายามฉีดสองนาทีฉีดยาทีสองนาทีฉีดยาทีร้องจนแบบ
ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็ให้ให้พี่สะใภ้เฝ้าเฝ้าอยู่เพราะว่าผมต้องกลับบ้านมา
ค่ะ
แล้วอ้วก
ทำงาน
ค่ะ
พี่แล้วแบบอาเจียนแบบ
อาโถ
อาเจียนออกมาแบบ
ปวดท้องด้วย
ปวดท้องค่ะอาเจียนแต่ว่าไม่ถ่าย
อาเจียนด้วย
ค่ะ
อืม
อาเจียน